โอเคค่ะทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็มาเจอกับ Enjoy นะจ๊ะอีกแล้วทุกคนเจอกันทีไรเนี่ยมีเรื่องให้เสียคูปองกันตลอดเลยนะคะ และก่อนอื่นนะคะสำหรับคนที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกเนี่ยหากชอบก็ฝากกดไลค์เอาไว้ด้วยค่ะทุกคน แล้วถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไปเนี่ยอย่าลืมค่ะกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยนะคะ โอเคทุกคนรอบนี้ Enjoy มาอัปเดตกิจกรรมในร้านค้าพเนจรที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้เลย ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูในส่วนของร้านค้าเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนร้านค้าพเนจรนะคะ skin ถาวร 100%ค่ะ คือการันตีทุกตัวเลยว่าเราได้แน่นอนนะคะ skin ถาวรนี่แหละนะคือเริ่มต้นเพียง 39 คูปองเท่านั้นนะก็กดเข้าไปดูค่ะทุกคน กิจกรรมนี้นะคะจะมี skin ของฮีโร่ทั้งหมด 12 ตัว ตัวที่ rare นะคะก็จะมีอยู่แค่ 2 ตัวนะคะ ตัวแรกเป็นของวูคองค่ะ เป็น limited แบบสีส้ม ก็ skin นี้เนี่ยรับได้ในร้านค้าพเนจรก็ตามนั้นเลยทุกคน อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นของไวโอเลตนะคะนี่เลย skin นี้ก็เป็นแบบ limited สีส้มเหมือนกัน ซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่สายของ Enjoy ทั้งคู่เลยนะ อีก 10 ตัวที่เหลือทุกคนมันจะเป็น skin limited สีเขียวนะคะ แล้วก็ skin heroic คือ Enjoy มีแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะเอาจริงๆนะ ในเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมีแค่ 2 ตัวทุกคน มีของกิลเดอร์ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีของแวนตัวนี้นั่นเอง จริงๆมีแค่นี้เลยนะคะ ที่เหลือเนี่ยไม่มีสักตัวค่ะทุกคน หลักๆแล้วเนี่ย Enjoy อยากได้ตัวนี้นะคะ เป็น mage อิลูเมียตัวนี้เลยนะ ได้รับใน Warrior Pass ที่ 16 นั่นเอง คือเราก็พลาดอีกแล้วนะ ไม่มีอ่ะ แต่ว่ามันสวยนะตัวนี้อ่ะ ทุกๆตัวเนี่ยจะเป็น limited สีเขียวนะคะ ก็มันไม่ได้สวยไม่ได้มีเอฟเฟกต์ skill นะ ประมาณนั้นเลย แต่ว่า skin มันจะค่อนข้างหายากนั่นเองนะ ทุกคนรอบนี้ Enjoy เตรียมมาแค่ 1,516 คูปองเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะเปิดหมดนะเพราะว่าเราจะเอาเป็นแค่บางตัวนะ อีกตัวหนึ่ง Enjoy ก็อยากจะมาเอาทุกคนนี่เลย เป็นของทาร่าตัวนี้นะคะ ที่เราเพิ่งเสียไปนะ กิจกรรมที่แล้วนะคะ ที่เอาไปอัปเกรด skin ค่ะ อัพแบบว่าโดยไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวนะ <laughs> โอเค ต้องมาเอาคืนนะตัวนี้ อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่อยากจะได้เหมือนกันนะคะ เป็นตัวของแกล็กตัวนี้ทุกคน มันได้รับในกิจกรรมนะ ตัวนี้ก็อยากเก็บไว้นะคะ เพราะว่าเป็นสาย support เหมือนกันนั่นเอง เอาไว้เล่นนะตัวนี้ ประมาณนี้นะ หลักๆแล้วที่ Enjoy อยากจะได้ คือกิจกรรมเนี้ยเขามีบอกราคาไว้แล้วนะคะ นี่แค่กดเข้ามาดูตรงนี้ทุกคนเห็นปะตรงนี้เลย นี่ค่ะทุกคนราคาที่เขาระบุไว้แต่ละตัวที่เรากดไปเนี่ย Enjoy ลองคิดรวมๆดูแล้วนะคะทุกคนหมดไป 1,968 คูปองเลยนะ ถ้าเปิดหมดนี่อ่ะคือได้ skin ทุกตัวอ่ะโอเค ทุกคนเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะคะ หลักๆคือแค่ 3 ตัวเท่านั้น เปิดไปเลยนะคะ ที่ตัวแรก 39 คูปอง เฮ้ย เหมือนรู้อะเอาจริงๆเฮ้ย ได้เฉยเลย ตัวแรกก็มาแล้วว่าอิลูเมียเป็นอะไรที่ดีเวอร์นะคะตัวต่อมา39คูปอง ทาร่า เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยจริงทุกคน เฮ้ย ไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะคะแต่เหมือนแบบว่าเหมือนรู้ใจจริงๆนะคะ2ตัวนี้ถ้ารอบที่3 Enjoy เปิดได้แกล็กเนี่ยโอเคจบเกมค่ะทุกคนคือแบบ easy คือง่ายมากนะคะมาดูตัวที่3กันว่าจะได้ตัวอะไร โอ้โห ได้ตัวเกลือมานะคะคือเรามีแล้วนั่นเองจัดมาต่อค่ะตัวที่4แวนอีกแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยได้เทลเฉย เฮ้ย skin นี้ Enjoy ไม่มีนะคะ skin นี้สวยนะเอาจริงๆเลยสวยสวยสวย ถือว่าคุ้มนะคะกับ49คูปองเมื่อกี้ที่เราเสียไปเอ้ย99ดิประมาณนั้นทุกคนกดกันต่อนะคะตัวที่5ยังไม่ได้แกลกเลยอ่ะ เฮ้ยตัวนี้ก็โอเคนะ skin ตัวนี้เนี่ยมันใช้คูปองซื้อได้ทุกคนประมาณ375นะคะ Enjoy เพิ่งเข้าไปดูมาแต่ว่าเราเสียไป99คูปองเป็น skin ของลัมเบอร์นะคะค่อนข้างสวยนะทุกคนตอนนี้เปิดไปแล้ว5ตัวค่ะตัวที่6จัดมาเหลือแค่แก๊กเนี่ยแก๊กออกหน่อยเหอะ โอ้โห ได้มีน่าตัวนี้เป็น heroic นะคะทุกคนไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าแต่ skin มันแบบว่า270คูปองนะคะแต่เราได้มา99คูปองและตัวที่7เนี่ยมันก็จะคิด149คูปองค่ะทุกคนคือไม่ว่าจะได้ตัวไหนอ่ะคุ้มหมดนะคะถ้าได้แวนเนี่ยบอกเลยว่าไม่คุ้มนะคะ149คูปองรอบนี้จัดไป ไม่เอาแวนนะขอร้อง แวนอย่าออกแวนอย่าอุ๊ยได้ซูก้า skin ตัวนี้ทุกคน Enjoy ไม่มีฮีโร่นะคะมีแต่ skin อะ ก็คงน่าจะคุ้มอยู่นะเพราะว่ามัน skin นี้ได้รับในกิจกรรมนะคะส่วนที่เหลือเนี่ยของเรียวมะทุกคน270คูปอง แล้วก็ มันก็ไม่มีแล้วนะคือมันเกลืออยู่ตรงแวนนี่แหละถ้าแวนมันออกนี่คือเกลือมากๆจริงๆจัดไปค่ะทุกคน ขอแกล็กเลยได้ปะแก๊ก เอ้าได้เรียวมะเฉย ให้ตายเถอะโอเคก็น่าคุ้มอยู่นะคือ270คูปองแต่ว่าเสียไป199นิดเดียวเองทุกคนเฮ้ยคูปองใกล้จะหมดแล้วนะคะเหลือ4ตัวทำไมตัวที่อยากได้มันชอบออกตัวสุดท้ายหรือเปล่าอะมาแก๊กขอแก๊กได้ไหม199คูปองแล้ว แก๊กมา เอ้าได้ลิงอะ เฮ้ย ได้ rare นะคะทุกคน skin นี้ limited สีส้ม โอเค ซึ่ง Enjoy ไม่ได้เล่นลิงอะเอาจริงๆนะ โอ้โห แล้วคือ 249 คูปองมาแล้วอะคือคิดหนักเลยทุกคน กลัวมันได้แวนมากอะ249 คูปองอะฉันจะเอาแกดีหรือเปล่า ดูดิ มันรับได้ในกิจกรรมนะคะ ไม่รู้มันจะมาในกิจกรรมอะไรบ้างทุกคน เอาเลยละกันทุกคน 249 คูปองไหนๆก็ไหนๆละมา อย่าบอกนะว่า อุ้ยได้แกล็กว่ะเย็ดแค่ทำไมรอบนี้รู้สึกว่าดวงดีเหลือเกินเนี่ย คือแบบอยากได้อะไรก็มานั่นเอง จริงๆ ในที่สุดก็มาจนได้ ทุกคนเหลือ 2 ตัวนี้ Enjoy ขอไม่เปิดดีกว่านะคะ บอกเลยว่าถ้าได้แวนนี่คือยับเลยนะ ยับแบบว่ายับยับอะทุกคน คือมันไม่คุ้มอยู่แล้วนะ แต่ถ้าได้ไบโอเนี่ยมันก็จะดี แต่ Enjoy คิดว่ายังไงก็แวนออกอะเชื่อไหม เพราะว่า 2 ตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะใช้ 349 คูปองค่ะทุกคน แล้วก็ 399 คูปองนั่นเอง Enjoy ถือว่าไม่คุ้มนะ ถ้าเราจะเปิดต่อสำหรับ Enjoy เองนะคะ ไม่เปิดต่อแล้วทุกคน แต่ Enjoy เนี่ยคิดรวมๆมาให้แล้วว่าถ้าเราเปิดหมดเนี่ยจะเสียทั้งหมด 1,968 คูปองนะคะ ถ้าใครไม่แน่ใจนะคะ ทุกคนลองมาคำนวณดูได้เลยตามนี้ค่ะ ที่เขามีระบุมาให้นะคะ ในวันที่ 19 กันยานะ คือ Enjoy รู้สึกว่าร้านค้าพเนจรรอบเนี้ยคุ้มนะ คุ้มมากๆสำหรับ Enjoy เองนะคะ คุ้มจริงๆนะ เสียไปประมาณ 1,300 กว่าคูปองนะทุกคน ตอนแรกเรามี 1,500 นะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ 200 กว่านั่นเองถือว่าคุ้มแหละได้ rare มาตัวนึงนะ เป็นลิงด้วย นี่ไง คือมันเป็น skin limited สีส้มทุกคน คือ Enjoy อยากจะเห็นเอฟเฟกต์ skill ทุกคน เดี๋ยวขอเข้ามาดูหน่อยละกันนะคะ ในโหมดทดลองนั่นเอง นี่ค่ะทุกคนเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยว ulti อ๋อ เป็นแบบนี้นั่นเอง อันนี้คือ skill กระโดด อันนี้คือหายตัว ก็ประมาณนี้เลย <laughs> ก็ประมาณนี้เลยทุกคน คนที่ไม่เคยเล่นก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากมายนะคะ โอเค ถือว่าสวยค่ะทุกคน เอาเทนจะเอาปะล่ะฮะ จะเอาไหม จะเอาไหม ถามว่าจะเอาไหม ทุบ ulti ไป ฟาดไป ฟาดไป <laughs> โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว หากชอบเนี่ย ฝากกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า